มีด ครก ตะหลิว วัตถุดิบ และความทรงจำในห้องครัว กลายเป็นทั้งยุทธภัณฑ์ และสนามต่อสู้ของกลุ่มผู้สืบทอด ส่งมอบสานต่อรสชาติทางวัฒนธรรมเงี้ยว รสชาติแห่งความเป็นเงี้ยว เพื่อรักษาลมหายใจสุดท้ายของวัฒนธรรมให้คงอยู่ แช่ ต้ม ปั่น อุก ปรุง นึ่ง ห่อ นี่คือกระบวนการที่ใช้มือและใจของคู่สามีภรรยาคู่นี้ ที่ไม่ใช่แค่เลี้ยงปากเลี้ยงท้อง แต่ยังถือเป็นการทำหน้าที่ที่ยิ่งใหญ่ คือการส่งมอบรสชาติแห่งวัฒนธรรมรากเหง้าของตัวเอง ผ่านอาหารที่เรียกว่า ถั่วเน่าเมอะให้กับผู้คนเวียงเก่าหรือเวียงน้ำเต้า ย่านที่เคยรุ่งเรืองของจังหวัดพะเยา หรือเมืองพะเยาในอดีต ภายใต้การโอบล้อมของคูน้ำกำแพงดิน ของความเป็นเมือง มีกลุ่มชาติพันธุ์ไทยใหญ่ ที่เดินทางมาจากเมืองตองกีเชียงตุง ผ่านมาทางท่าขี้เหล็ก เข้าสู่อำเภอแม่สาย เพื่อมาค้าขาย บางส่วนลงหลักปักฐานในพื้นที่นี้ ที่ปัจจุบันเรียกว่า ชุมชนศรีจอมเรือง อำเภอเมืองจังหวัดพะเยา การศึกษาวิจัยทางประวัติศาสตร์พบว่า ในช่วงพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบ เป็นช่วงที่กลุ่มพ่อค้าชาวไทยใหญ่จากเชียงตุง ประเทศเมียนมา ได้เดินทางเข้ามาค้าขาย และแต่งงานกับคนพื้นเมือง ซึ่งการเข้ามาของคนไทยใหญ่เหล่านั้น ไม่ได้มาเพียงแค่ตัวคนเท่านั้น แต่ยังนำเอาวัฒนธรรม ความคิด ความเชื่อ และรสชาติ มาวางรากฐานบนแผ่นดินแห่งนี้ ดังที่ยังคงหลักฐานเชิงประจักษ์ให้เราเห็นผ่านผู้คน วิถีชีวิต และวัดจองคำ หรือวัดศรีจอมเรือง ในชุมชนวัดลี ศรีจอมเรือง หรือเวียงเก่าของจังหวัดพะเยาในปัจจุบัน ความรุ่งเรือง ความงดงาม และความเจ็บปวด ของการเข้ามาอยู่ในต่างแดนของคนเงี้ยว หรือไทยใหญ่ตั้งแต่อดีต กลายเป็นความทรงจำของคนรุ่นลูก แต่กำลังค่อยๆพร่าเลือนไป ในรุ่นหลานๆ หากไม่มีผู้สืบทอดที่กล้าหาญ สานต่อรสชาติ เพื่อต่อลมหายใจของวัฒนธรรมไทยใหญ่ หรือชาติพันธุ์เงี้ยว เอาไว้อย่างเงียบๆ เกือบทุกเช้าตรู่สืบศักดิ์จุนเจริญตื่นขึ้นเพื่อเตรียมถั่วเน่าเมอะ ร้อนๆสดๆที่ภริยาของเขา บรรจงนึ่งและห่อเพื่อให้คงเอกลักษณ์ของถั่วเน่ายายให้ ที่ขึ้นชื่อขึ้นรถมอเตอร์ไซค์ออกไปขายยังตลาดในตัวเมือง สืบศักดิ์เป็นลูกชายคนสุดท้องที่เกิดจากลูกสาวยายให้จุนเจริญลูกของครอบครัวสางลุงและแม่ป้อ ที่ผู้เป็นพ่อ ได้อพยพมาจากเชียงตุงรัฐฉานประเทศเมียนมา และมาได้ภริยาเป็นคนพื้นเมือง และอาศัยอยู่ที่ชุมชนศรีจอมเรืองในปัจจุบันเรื่อยมา
แรกๆนี่ยายให้เนี่ยเป็นคนเนี่ย กำหนดให้อยู่ ยากให้อยู่อ้าวแต่ผมก็มีวิธีหนึ่งทัวนี่แกยกพอแต่ผมไว้จังใจไปแต่วัตถุดิบผมก็จดไว้เขาจะมิดสูตรของเขาเลยตายตัวเลยคือมันจะขึ้นเป็นมาตรฐานมันจะแบบเปลี่ยนแต่มันก็มีปัญหาอย่างหนึ่งคือ ถ้ายายให้ทำใครก็ว่ายายให้ล้ำ แต่ถ้าคนอื่นมาทำ จะมีคำนั้นตินู่นตินี่คนนั่นคนนี้เพราะว่าเอออย่างผมทำวันนี้ เออล้ำพอดีเลยบักเกมเพชรจับอืมมันถูกไหมเกมไม่น้อยมันคือไหมจางไม่น้อยเพชรเนอะ นะเปิ่นมาเออจ่ายตังค์ ถ้าถ้าเปิ่นเข้าไหนเปิ่นอาจมาจ่ายวันหลังก็ได้ คือเขาส่งของเปิ่นนะเพราะว่าเขาซื้อกันเป็นวันนี้เขาไม่มีปัญหาแล้วเขาหัว
แม่เป็นย่านี่จะจะเบ๊ะเบ๊ะนะที่ลูก้าจะซื้อไปกินนะ แต่ก็โอ้อยู่มันหมดพะเยานี่
เมอะ สำหรับสืบศักดิ์แล้วมันไม่ใช่แค่เพียงอาหารหรืออาชีพเลี้ยงปากเลี้ยงท้องในยามที่เขาตกงานและหวนกลับคืนภูมิลำเนาเท่านั้น
ที่เขามีกินมีอย่างมีเฮียนอย่าง ก็คือถั่วเน่าจากที่เขาสัมผัสเอ้ยเขาได้กินก็กินตรงนี้เขามีกินมีแอลมีใจคือลูกไปโรงเรียนคือลูกส่งลูกเฮียนอย่างก็คือถั่วเน่าเนี่ยเหมือนฮือทุกอย่าง นะครับฮือทุกอย่างผมเลย ถึงวันนี้อาศัยจื่อแม่อาศัยแม่ทุกวันนี้เขาตอบแทนบุญคุณแกอย่างคือแกป่วยติดเตียงนะแขล้มแล้วลุกเดินมาได้ ผมเนี่ย ดูแลตลอดเจ้าตอนแรงเขาก็นึกเออเปิ่นเกยย่างให้เขามาก่อน นี่เขาถึงเวลาเขาก็คือตอบแทนทดแทนคุณเปิ่น
การเป็นผู้สืบทอดรสชาติของความเป็นเงี้ยวท่ามกลางสภาพสังคมวิถีการกินอยู่เปลี่ยนแปลงตามเวลาของผู้คนที่นี่ สืบศักดิ์มีความหวังความฝัน ตามวิถีของผู้สืบทอดว่า เขาอยากจะเห็นถั่วเน่าของแม่ของเขา ได้รับการพัฒนาให้มีรูปแบบที่หลากหลายมากขึ้น พร้อมกับอยากนำเสนอ วัฒนธรรมแห่งการกินของรสชาตินี้อย่างหลากหลายเพื่อทลายกำแพงของความไม่คุ้นชินของผู้คน เขาหวังว่าจะให้ถั่วเน่า เป็นหนึ่งของตัวแทนของความเป็นเงี้ยวของพวกเขาเอาไว้
อาหารของเงี้ยวเนี่ย ผมว่ามันยังแบบเปิดกว้างนักนักแต่ครับคนจะหู้จักน้อย ก็หู้แค่น้ำเงี้ยวแต่หู้ก็ว่าเป็นส่วนประกอบมันคืออะไรอย่าง แล้วถั่วเน่าหู้ก็ว่าเป็นไปแจ้งอย่างได้เห็นนัก บางคนบอกเข้าใจอย่างน้ำพริกอ่องเนี่ยครับ เปิ่นบอกหู้จักถั่วเน่าบางคนเนี่ยบอกหู้แล้วบอกหู้จักน้ำพริกอ่องรสชาติที่แท้จริงมันเป็นจะได
ภาระของผู้สืบทอดวัฒนธรรมรสชาติของเงี้ยว ผู้กล้าหาญยังคงโลดเต้นอยู่ต่อไป เพราะอาหารคือปราการสุดท้ายทางวัฒนธรรมของเขาที่ยังคงเหลืออยู่
อยากจะเผยแพร่ส่วนนี้ว่าถั่วเน่าบัจเจว่าใส่แค่น้ำเงี้ยว บัใส่ก็บัจเจว่าใส่แค่ไอ้ น้ำพริกอ่องมันเนี่ยอย่างได้หลายอย่างหลายเมนู